สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ไม้แรกกับเจ้าหลิ่ววันนี้แล้วครับผม รอลุ้นดูว่าจะมีนกมาหรือเปล่านะครับ นี่แหละครับ แต้มแรกของเจ้าหลิ่วในวันนี้ครับผม นานๆทีครับ มาดูว่าจะมีอะไร มีความพิเศษอยู่ในตัวของเขาหรือเปล่านะครับ โอ้ สร้อยคอครับผม สร้อยคอลึกมากเลย ค่อยๆครับ ค่อยๆ เดี๋ยวหนึ่งข้างครับ ดูปีก ยังไม่มีนะครับผม แต่สร้อยคอลึกครับ ตัวอ้วนดีมากเลย แต่เกียบคิดครับ 12มี12ทำไมไม่มี10หางเงินบางอาจารย์ท่านว่าบ้าง ไม่มีนะครับหมกซับไม่มี มาดูแข้งครับ มันก็แปลกอยู่นะครับผม เก็บแข้ง ด้านขวาครับ ด้านซ้ายก็ถือเท่าว่าธรรมดา เร็ว มาดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับ ไม่มีหมกซับนะ ปีกด้านขวาครับ บัวไม่มีบัวแต้ม บัวไม่มีบัวแต้มนะครับ ตะเกียบคิด ดูหน้าเขาครับ นี่แหละครับทรงหน้า สวยไหมครับแต่ ดูสร้อยคอลึกลงมานี่เลย ด้านนี้ครับ สวยไหมครับ มาดูแข้งต่อครับเลยครับผม แข้ง เห็นไหมครับด้านขวา เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เอาดีๆ นี่นะครับเป็นแบบนี้ ตลอดแข้งเลย แข้งซ้าย มีแตกสองเกตนะครับ ปลอกขาที่จะใส่ก็ตัวนี้นะครับปัจจุบัน ส้ม028นะครับ ใส่ไปด้านซ้าย เรียบร้อยครับส้ม028ไอ้เป็น
โอ้โอ้หน้าไม้ตัวแม่ไม้เรื่องว่าหน้าผมไม้เศร้ากันนะว่ะ โอ้จากบัวผมวางขวางเนาะโอ้กันวางขวางเรียบร้อยเนาะ
ไม่วางไม่ได้มันห่วงกว่านี้
โอ้ เอาเต้นขึ้นเหยียบคอหนู
สิไปหาอยู่ เดียมมันสูงอยู่
เสียงน้อย โอ้ เดี๋ยวเขาตาเขาละ อันต้นไม้มันเล่นบ่ครับนี่
เล่น
เอาเล่น
ป่าสูงเล่น
โอ
เมืองกาญก็เล่น
้ เขาละเร็ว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 ตัดเขาละ
คู่ดีนะ
ผมวางผิดเนาะวางไม่ผิดว่ะ
อาจารย์เล่นจะโดนไปครับเนี่ยเน็ตนก่
บ ยังบ่พอปีอยู่
ซ้ำกันกับผมแหละ
ก็สิเลี้ยงตัวนี้ล่ะ เลี้ยงปีกว่าๆแม่ผมเลี้ยงปีกว่าในหาก็ออกมาต่อยแหละ เล่นเรื่องนกมันหลายเสื้อข้างในเล่นไม่เอาไปส่งของแล้วผมก็ต่อสินะ
จะวางแบบนี้เลยบ่ครับเนี่ย นี่เอาพะเนียดหลังใดไปวาง
เอาพะเนียด ตัวอยู่เทนกว่าล้านเข้าไปอันนี้ผมซื้อตัวอ้วนนี่1,300ตัวนี้ ย้นลงหลายเทื่อเลยก็ต้นไม้หักเลย
ครับ
โอ้ผมจำไว้ผมจำไว้ผมจำไว้ วางแบบไหนมันจังสิเหยียบโอ้ผิดครับ
มันสิขึ้นไปสู่ทั้งสายไฟเดี๋ยวก็เต้นขึ้น นั่นเห็นบ่คิดเรา เรียบร้อยครับอาจารย์เบลลง
อ๋อพอดีว่ะ
อาจารย์อัดบางกะดีครับขับรถมาเจอกัน ก็เลยชี้เป้าให้หมานครับวันนี้
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ เสียงกลางวันนี้
ของแท้ครับเจ้าโลตัสบางกะดี โลตัส
เจ้าโลตัส
คือดีแท้ มองเจ้าหลิ่วจากระยะไกลครับ เรียบร้อยครับผม แต้มสองครับ เก็บแต้มครับผม เหมือนตัวเล็กๆนะครับผม จะเป็นนกเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหยียบพะเนียด เหยียบพะเนียดไม่ลั่นเลย ต้องรอขย่มก่อน มาดูกันครับ มาดู นี่นะครับ แต้ม 3ของเจ้าหลิ่วในวันนี้ครับ บ้านเอื้ออาทร โอ้ แข้งใหญ่อยู่ครับ ไม่ใช่เด็กครับผม ต่อนกครับ
ต่อไม่ได้นะ
ครับ
ติดเลย
เจ็ด
เขาใหญ่อะ
ใช่ครับ มาแล้วครับ เร็วๆ ลงข้างล่างบ่คูเลย ดีอยู่ แต่เขียบคิดตัวผู้ 100% ตัวเล็กๆน้อยๆ สมบูรณ์ครับ นะครับผม หน้าตาครับ ใต้ปีกครับ ไม่มีหมกซับ ทั้งสองข้างเลยไม่มีพิเศษ บัวแต้มไม่มีครับ ตัวนี้หนึ่งกุกครับผม โอเคครับ ใส่ปอกขาสีส้มครับ สีส้ม 026 แต้มที่ 3 ครับ ครับผม สำหรับวันนี้เจ้าหลิ่วก็ได้ออกฝึกซ้อมสายเมืองนะครับ ไม่ได้ออกป่านะครับผม ไม่ได้ออกป่าภูเขา ไม่ได้ไปไหนไกลครับ ต่อแถวบ้านครับ ทำได้ 4 แต้มครับ